ขี้ที่ไม่สามารถล้างออกโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ในตัวของคนเรามีขี้อยู่มากมาย แต่ขี้ที่จะกล่าวถึงเป็นขี้ที่ทำให้คนคนนั้นลำบาก และเป็นบุคคลหนึ่งที่ทำให้ไม่มีใครต้องการที่จะคบค้าสมาคมด้วย ได้แก่ขี้เกียจ คนนี้เขาหนักไม่เอาเบาไม่สู้ ชอบอู้อย่างเดียว ขี้กลัว มองอะไรที่เข้ามาก็คือปัญหาไปหมด ไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจ ขี้โกรธเป็นคนเจ้าอารมณ์ จะเป็นคนที่มองตัวเองถูกตลอดเวลา ถูกอย่างเดียว ถูกอยู่ฝ่ายเดียว ขี้ใจน้อย ใครติ ใครเตือน ใครว่าไม่ได้เลย จะน้อยใจตลอดเวลา ขี้อิจฉา เป็นคนที่ไม่เคยเห็นมองคนอื่นดีกว่าตัวเอง ชอบใส่ร้ายคนอื่น ชอบอวดดี แต่ไม่เคยเอาดีมาอวด เพราะตัวเขาเองไม่เคยมีดีอะไร ชอบสนใจเรื่องของคนอื่น เรื่องที่ไม่รู้อย่างเดียวก็คือเรื่องของตัวเอง ขี้ที่กล่าวมาทั้งหมด คือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะใช้น้ำล้างได้ และถ้าเกิดว่าใครมีแล้ว และไม่รู้จะปรับตัวแก้ไขอย่างไร ก็คงจะอยู่ได้ยากและลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราก็ควรที่จะชำระล้างด้วยวิธีการของเรา เพื่อที่จะทำให้เราเองเนี่ย ก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จและการยอมรับของสังคมหมู่มากต่อไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ